จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อยศหัวกะโหลกมีบาเลต เอาว่ะโอ้ยของจริงว่ะหัวกะโหลกมีบาเลต ไหนดูซิบาเลต อ้าวไม่ได้ถาวรนะครับคนดู <laughs> เออก็นะครับถามว่าผมได้มายังไงนะครับผมก็ที่ผมทำคลิปบอกไปนะว่ามีบาเลตลงคลังนะครับนั่นแหละผมก็ซื้อตอนนั้นแหละนะครับแต่ก็เก็บไว้ได้ หลังจากนั้น สองสาม วันนะครับผมก็คือสี่สาม
โดนแชทไทยถล่มเละเลย
สองหนึ่ง
หนึ่ง
เอื้ออุ้ย บาเลตหายว่าอุ้ยบาเลตหายว่าบาเลตหายออกจากคลังพี่
คืออะไรวะ
ของหายหมดแล้ว
คลิปเนี้ยก็กะเอายศหัวกะโหลกเนี่ยมาเล่นบาเลตนะครับผมคือไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่าเข้าได้ทุกยศนะครับผมและผมจะไปยิงกับยศสูงๆนะครับไปด้วยบาเลตตัวนี้นั่นแหละครับและที่สำคัญนะครับมีบาเลตหัวกะโหลกอย่างเดียวไม่พอผมมีเบเล่สับไวด้วยนะครับนี่ครับเบเล่สับไวตัวนี้เหมือนเบเล่ฟ้าเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปหาห้องลุยกันดีกว่าครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดี subscribe คนด้วยและคลิปนี้จะเป็นไงเดี๋ยวรับชมราฟาเกมสักครู่เราอันดับแรกเลยนะผมก็มาเปิด item ก่อนเลยละกันนะ เมกาพีใส่กระสุนเร็วนะครับสับไว นะครับแล้วก็เกาะนะครับ อันนี้เพิ่มจำนวนจำนวนลูกระเบิดควันเออ พูดผิดบ่อยนะช่วงนี้นะครับคนดูก็อย่าเพิ่งรำคาญผมแล้วกันนะ แล้วก็ตัวละครร้อยสามสองอันนี้ต้องมีนะครับนี่เรียบร้อยนะครับธนูเปิดดีไหมเนี่ย หรือไม่ต้องเปิดดีหรือว่าเปิดดีเดี๋ยวดูสถานการณ์ในเกมก่อนแล้วกันนะครับว่าในห้องเขาไอ้นี้หรือเปล่านะแบบเปิดปืนพกหรือเปล่าห้องที่ผมจะไปเล่น เอ้าโดนเตะเอ้าเตะทำไม ห้องนี้นะครับมียศดาวครับคนดูเออห้องนี้มียศดาวนะเว้ย นะครับเปิดปืนพกด้วยเอาธนูไปเล่นด้วยละกัน <laughs> กลัวอย่างเดียวแล้วกลัวโปนะผมผมกลัวโปมากเลยถ้าเจอโปขึ้นมาทำไงวะเนี่ย <laughs> งานธนูกันเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเปล่าอืม เมื่อกี้ยังไม่โดนเสียดายมาก อุ้ยแป๊บนึงคนดูตาแรกตาแรกจริงยาวผมมากเลยตาแรกจริง โอ้ยยังไม่โดน เฮ้ยเรียบร้อยเพื่อนโดน อืม โอ้โหนึกว่ายิงโดน ยังไม่ได้ลั่นไกลเลยเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แหมตาแรกจริงตาแรกจริง วิ่งมาแน่นอนข้างหน้า นี่ไงจัดให้ดิ นี่ไงจัดให้ดิ นี่ไง นี่ไงสี่ไฟจบแค่นั้นแหละจริง โอ้โหธนูครับ ธนูของผมนั้นยิงเขาไม่โดนนะครับ ไม่มีนะซีไฟอ่ะ เอาเขาไปตื้นบนแล้วว่ะ เขาไปตื้นบนแล้วเขาไปตื้นบนแล้ว นี่เลยนี่เลย อืมฉันจะไม่ยอมให้ยศดาวฝั่งตรงข้ามทำร้ายฝั่งนี้โอ้โหแต่ <laughs> แต่สามบ้างทีมนี้โคตรเถื่อนยิงไปแล้ว สิบเอ็ดตุยสามนะครับ ยิงกดไปก่อนยิงกดไปก่อน เผื่อเขาวิ่งออกมานะครับ ไม่กล้าดัน อุ้ยยังไม่โดนโอ้โหนึกว่าโดนแล้วน่ะเอ้ยซุน นี่ไงนี่ไงนี่ไงวิ่งมาเหรอ มันไม่ชิน ผมไม่มีผมไม่มีฉายาโยกอะผมไม่ชินอะ <laughs> เออ
Bomb has been planted.
เนี่ยเวลากระโดดไปยิงอะไรเงี้ยเวลาแบบจะหันเมาส์ยิงเวลาผมโยกไปด้วยอย่างเงี้ยเออมันแบบว่ามันไม่มีฉายาโยกอะเวลาเวลามันยิงไปด้วยโยกไปด้วยมันเลยแบบยิงไม่ค่อยโดนเนี่ยเอ้ยนี่ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้จะอ้างฉายาโยกนะแต่ว่าผมอะเป็นคนที่เล่นแล้วแบบว่าชินกับการมีฉายาโยกจริงๆพอไม่มีฉายาโยกเงี้ยแต่รอบสองเงี้ยผมแม่งไม่ชินเฉยเลยไปอะไรวะอืม ขอเวลาปรับตัวก่อนคนดู เพิ่งเข้าห้องมาเล่นไงไม่ใช่อะไร <laughs> ไม่ได้มีไม่ได้มีการ warm อะไรมาก่อนไงเพราะว่า คือแบบถ้าไป warm ก่อนเนี่ยแบบหัวกะโหลกเงี้ยมันก็แบบอย่างว่านะมันมี มันก็จะมี อี พี มันก็จะขยับอะไรเงี้ยคนดูนึกภาพออกไหมอืม นี่ครับยิงแม่งเลยครับ วางเดี๋ยวรออะไร เพื่อนวางเลยเพื่อนวางเอ้าโอเค อืม ไม่ใช่อะไรครับผมจะได้เล่นสไนไง
Bomb has been planted.
อุ้ยเขาเอาบาเลตมายิงโอ้โห นี่ไงบาอุ้ย
Triple kill. Chain killer.
อย่าอย่าโอ้ยจะพ้นอยู่แล้ว โอเคเล่นต่อ
Reporting in. Fire in the hole!
ยัง ยังนิ่งอยู่ อือหือ เขาเห็นแล้วนะเมื่อกี้นะเขาเห็นแล้วนะ อืม เมื่อกี้เห็นนะ ไอเราก็ไม่กล้าเดิน เฮ้ยหาอะไรกินเจ้าดาวหน่อยเว้ย <laughs> เออ รอรอรอ เคยได้ยินเปล่าโผล่ปุ๊บเซอร์ไพรส์ปั๊บอะ
Double kill. Chain stopper. Chain killer. Red team win.
<laughs> มันยิงไม่โดนจริงๆนะกู เอออะไรวะ มันยิงไม่โดนจริงๆด้วยเมื่อกี้ <laughs> ห้องอื่นห้องอื่นห้องอื่นบ้างห้องอื่นบ้างมาเป็นแคนกันเลยนะครับห้องนี้ครับสองคนฝั่งตรงข้ามแล้วก็อยู่ฝั่งผมคนหนึ่งนะครับอ่ามียศดาวด้วยนะครับ เออ ห้องนี้ปิด ปิดปิดปิดธนูอืม เอาเว้ย มียศดาวมียศดาว แต่ว่าห้องนี้น่าจะ ผมน่าจะเล่นลำบากกว่าเดิมอะ เมื่อกี้มาไม่ทันตั้งตัวจริงนะ
Double kill.
เฮ้ยเหล่าเลยเหรอโอ้พ่นสเปรย์ด้วยเอาว่า เฮ้ยเอาว่าเอาว่าของจริงว่าคนดู อืมเอาว่าเฮ้ยเฮ้ย เก่งซะด้วย เก่งซะด้วยอืม อย่างนี้ไม่ยอมอย่างนี้ไม่ยอม โอ้ยศดาวของตรงข้ามเขาเล่นนี่นะคนดู เขาเล่นคาเก้าแปดนะครับ ไหนจ๊ะ ขออีกที นั่นเอง นี่ไง นี่ไง โหถ้าเพื่อนเดินงี้เขารู้นะ อ่ะ เดินก็เดินนะ โอ้โหจบเลย โอ้โหสวยเพื่อนดีเยี่ยม จบเลยฮะเมื่อกี้ไปกดโดนไอ้ปุ่มไอ้นี่ด้วยเรียบร้อย เอาเว้ย <laughs> ศึกดวลเดือด เอ้ยชนะว่ะทีมเราชนะว่ะเออ ไม่ต้องไม่ต้องเช็คอะไรมากมายแล้วตอนนี้แค่ระวังสามคนนั้นให้ดีก็พอ
Bomb has been planted.
ถามจริงเมื่อกี้โดนบาร์ไม่ใช่หรอ หืม เขาก็เลือกเดินมาทางนี้เนาะ เออนั่นแหละเขาก็เลือกเดินมาทางนี้เนาะทำไมวะ <laughs> นึกว่าจะแบบโดดแท่นมาเพราะตรงนี้น่าจะชัวร์กว่าใช่ไหมมันไม่รู้นะครับเขาก็เลือกเดินมาทางนี้เนาะ ตกใจเลยพี่โอ้โห นี่หันมาละจ้าหันมาละจ้าหรือยังไงนี่ สามแยกสามแยกเพื่อนลุยสวยดีเยี่ยม หันมาละจ้าหันมาละจ้า ผลพวงที่แคนนายเหลาเราไว้ <laughs> เออแล้วเหลาดีด้วยนะสวยด้วยนะโอ้ ดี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  อย่างเงียบอยู่ครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นกับเพื่อนก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ย เพื่อนเราก็เก่งอยู่แล้วนี่หว่า อ๋อเป็นแคนเดียวกัน โอ้โธ่เอ้ยแล้วทีนี้มาชนะแบบง่ายๆเลย <laughs> ห้องไหนมียศดาวเราก็ไปเล่นกับยศดาวห้องนั้นนะครับ อันนี้เป็น deathmatch ครับผม แต่ห้องนี้นี่ผมนึกว่าเซิร์ฟเวอร์ระดับสูงนะเว้ย ไปยังโผล่ไปด้านหลัง <laughs> เหลือนัดเดียวเมื่อกี้
Chain stopper. Double kill. Triple kill.
มา อืมจะหือเหรอสงสัยผมอยู่ได้แต่กับ deathmatch นะครับเพราะว่าพอมาเล่น deathmatch นี่คือแบบ ไหลลื่นสุดๆจริงๆ เรียบร้อยโอ้โดนสไนไม้ยิงก่อน เลย อืม อืมเมมเลยเมมเลยเมมเลย โดนดิโดนมันก็โดนดิ โดนอย่างเงี้ยโดนมันเงี้ยโดนเลย <laughs> ยิงไม่โดนนะฮะ เหมือนจะดีนะตานี้แต่ก็ยังไม่ได้ดีตามคาดเท่าไหร่นะครับจริง
Chain stopper. Triple kill. Chain killer. Chain killer.
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วจะควักเซเบอร์มาแล้วล่าสุด เกินไปครับเป้า <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมพยายามหาดาบระเบิดที่แบบเปิดแปดแปดแล้วก็ ดาวระเบิดที่ห้องไม่เต็มเนี่ยผมพยายามหานะคือมันหาไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะส่วนมากเขาเล่นกันแบบเปิดไม่เต็มช่องอะไรเงี้ยเออก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวนี้ไปซิ่งในเซิร์ฟมือใหม่ก่อนแล้วกันนะ <laughs> หรือก็อาจจะไม่เอาไปซิ่งแหละเอาไปเล่นขำๆคือตั้งใจว่าเล่นทำคลิปนี้ขำๆเฉยๆนะครับโอเคครับผมก็ไว้เป็นเท่านี้ก่อนละกันนะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เจอกันจ้า ถ้าตัวนี้ไอเทมหมดก็มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะตัวนี้มันก็คือยศหัวกะโหลกธรรมดาธรรมดาทั่วไปแหละครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.